เผื่อว่าคุณเศรษฐาพ้นตำแหน่งหน้าที่นายกไปก็แทนที่คิวจะไปตกอยู่กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาก็จะจัดเองจึงเป็นเหตุที่มาของดีลเขาใหญ่โดยมีนายทุน เป็นคนที่เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการจัดแจงให้
ผมบอกว่ารอด 30,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ คือภาพทางการเมืองหลายๆภาพเนี่ยมันไม่ต้องตีความเยอะ นะครับเอาวันว่าภาพเหตุเกิดที่งานของคุณแม่ท่านนายกเศรษฐาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับแน่นอนว่าผู้ยิ่งใหญ่นะครับนายใหญ่กับลุงตู่มาเจอกันเนี่ยมันไม่ได้เกิดเพราะโชคช่วยนะครับมันจะต้องมีการ นัดหมายกันมาก่อน นะครับไม่เช่นนั้นภาพแบบนั้นไม่เกิดหรอกครับนะครับดูภาพนี้ภาพเดียวก็ไม่ต้องพูดแล้วนะครับ
หลังจาก 14 จะไปทำหน้าที่นะครับตะเวนไปยังต่างจังหวัดต่างๆทั่วทั้งประเทศเพราะเนี่ยนะครับความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าทุกอย่างมันนิ่งสงบไม่จำเป็นเลยนั่นคือหมายความว่าตัวเองมีความเชื่อ 100% ว่ารอดก็นิ่งเสียดีกว่า ไม่ต้องมีอาการร้อนรนอะไรต่างๆแม้กระทั่งคนมีบารมีเหนือกว่าอย่างอดีตนายกทักษิณซึ่งตั้งแต่ไปเพ่นพ่านเขาใหญ่หรือจะไปปรากฏการณ์อะไรก็ตามนั้นและก็มีเรื่องราวตามหลังก็สะท้อนถึงความไม่มั่นใจในสถานการณ์ทั้งสิ้น
ปฏิทินทางการเมืองคุกรุ่นช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาผ่านไปหนึ่งเหตุการณ์นะคะ แต่เรื่องร้อนทางการเมืองยังไม่จบค่ะ เพราะว่ามีการพบหน้ากันของสองอดีตนายกรัฐมนตรีในงานศพมารดาของนายกคนปัจจุบัน ก็คือนายเศรษฐาทวีสิน แล้วคนก็เอาไปมองเป็นช็อตๆต่อไปถึงจิ๊กซอว์วันพิพากษาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ ว่าเรื่องนี้มีอภินิหารทางกฎหมายหรือไม่แต่ไฮไลท์สุดๆก็คือเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่แว่วๆมาว่าจะพ้นโทษในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ แต่กูรูทางกฎหมายมองต่างว่าเรื่องนี้อาจจะมีพลิกล็อก ลองไปฟังการวิเคราะห์จากกูรูทางกฎหมายคุณไพศาลพืชมงคลกันได้เลยค่ะ
คือไม่มีนัยยะทางการเมืองอะไรครับประเทศไทยเป็นประเทศเล็กและสังคมไทยก็แคบนะครับคนเราก็มันหนีกันไปได้ไม่พ้นหรอกมันก็ต้องเตือนว่าคนเราเนี่ยอย่าไปสร้างศัตรูมากเพราะมันต้องเจอหน้ากันอยู่เรื่อยๆแม่คุณเศรษฐาเนี่ยก็เป็น บุคคลสำคัญนะครับเป็นแม่นายกรัฐมนตรี พระเจ้าอยู่หัวก็โปรดเกล้าให้ประธานองคมนตรีเนี่ยไปเป็นเจ้าภาพ ทอดผ้าวันหนึ่งใช่ไหมครับ ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยท่านก็เป็นองคมนตรีก็ไปร่วมงานด้วยก็เป็นธรรมดาเพราะการที่ท่านนายกไปและคุณทักษิณก็ไปคุณทักษิณก็เป็น เจ้าของพรรคเพื่อไทยและนายกเศรษฐาก็เป็นนายกก็ไปก็ถูกต้องแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์หนึ่งว่าสังคมไทยนี่มันแคบเพราะจึงว่าคนไทยจึงไม่ควรจะไปทะเลาะเบาะแว้งกันมากนักให้คำนึงถึงมั่งว่าวันหนึ่งหน้าคุณต้องมาเจอหน้ากัน คุณทักษิณกับคุณนายกก็ไปเจอในงานก็ไปที่โฟกัสจับตาใช่ไหมครับ ผมไม่เห็นเป็นเรื่องอัศจรรย์อะไรนะครับ เราอยู่ในสังคมไทยก็ต้องเจออย่างนี้นี่ถ้าคุณยิ่งลักษณ์อยู่เมืองไทยคุณยิ่งก็ต้องไปด้วย ก็ไม่น่าแปลกอะไรนะครับไอ้คนที่ไม่ไปสิแปลก แต่ที่สำคัญก็คือว่า ท่านนายกเนี่ยท่านเป็นองคมนตรีแล้วนะครับท่านไปแล้วเนี่ยมันมีร่องรอยให้เห็นว่าไปพูดเรื่องการเมืองขึ้นในงานนั้น เช่นถามโน่นถามนี่อะไรพวกนี้นะครับเพราะการเป็นองคมนตรีแล้วกฎเนี่ยโดยหน้าที่เนี่ยมันไปยุ่งเรื่องการเมืองไม่ได้ซึ่งอันนี้ท่านก็เหมือนพระบวชใหม่นะครับอาจจะพลั้งเผลอไปได้ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรหรอกอย่างน้อยก็ท่านควรจะได้สังวรว่าวันนี้ไม่ใช่ฐานะเป็นพลเอกประยุทธ์ที่เป็นนายกรัฐมนตรีหรืออดีตนายกรัฐมนตรีเก่าแล้วนะครับแต่ท่านได้แบกเอาฐานะ องคมนตรีที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ไปด้วยนะครับซึ่งเขาห้ามยุ่งเกี่ยวทางการเมืองอยู่เหนือการเมืองเพราะจะทำอะไรเนี่ยเหมือนพระนี่นะครับ อย่างคนเราธรรมดาเรายืนเยี่ยวได้ แต่เป็นพระแล้วยืนเยี่ยวไม่ได้นะครับผิดพระวินัยชั้นใดเนี่ยพลเอกประยุทธ์วันนี้เป็นองคมนตรีแล้วเนี่ยจะมาทำลุ่มล่ามแบบเป็น ยังเป็นคารยังเป็น ก่อนเป็นองคมนตรีนั้นไม่ได้แต่อย่างว่าท่านก็เป็นองคมนตรีหน้าใหม่นะครับผมเชื่อท่านไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรหรอก พลเอกประยุทธ์ท่านเป็นคนที่ อะไรอะ ท่านเป็นคนที่ เป็นกันเองกับคนนะครับเช่นจะยักคิ้วหลิวตาโยกโบกไม้โบกมือนี่เป็นปกติของท่านนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
อาจารย์แล้วนิดนึงค่ะบางคนไปจับโยงนัยยะว่าเนี่ยวันเนี้ยงานศพของคุณแม่นายกเศรษฐา
ในสายตาผมไม่มีนัยยะทางการเมืองนะครับไม่มีนัยยะทางการเมืองคือเป็นเรื่องที่
14 สิงหาค่ะ
โดยมารยาททางสังคมก็ต้องทำอย่างนั้นแต่ที่ มันทำให้คนนินทาได้ก็คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านเป็นองคมนตรีแล้วท่านไปพูดทางการเมืองอะไรกันนิดหน่อยเนี่ยซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับแต่เป็นเรื่องที่ต้องสังวร แต่เรื่องที่เป็นนัยยะทางการเมืองเขาใหญ่นั่นแหละนัยยะทางการเมือง
อืมเรื่องอะไรอะคะเขาใหญ่
ที่ดินเขาใหญ่เนี่ยที่ไปตีกอล์ฟเขาใหญ่นั่นแหละครับ
อ๋อภาพกวนกอล์ฟที่เขาใหญ่อะ
นั่นแหละครับก็คือการจัดตั้งรัฐบาลข้ามช็อตถูกไหมครับ เผื่อว่าคุณเศรษฐาพ้นตำแหน่งหน้าที่นายกไปก็แทนที่คิวจะไปตกอยู่กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาก็จะจัดเอง จึงเป็นเหตุที่มาของดีลเขาใหญ่โดยมีนายทุน เป็นคนที่เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการจัดแจงให้
อืมอาจารย์แล้วอย่างวันที่14ล่ะคะที่เศรษฐาจะรอดไม่รอดนะคะ
วันที่ 14 เนี่ย วันที่14เนี่ยคือถ้าโดยกฎหมายเนี่ยไม่รอดผมให้ความเห็นหลายครั้งแล้วนะครับโดยกฎหมายนี้ไม่รอดแต่ก็มีคนเชื่อว่าจะรอดเพราะมีอภินิหารทางกฎหมายขึ้นมาอีก ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไล่ทำอำไพเต็มทีแล้วครับ คือคนก็จะยิ่งซ้ำหนักเข้าไปอีกนะครับ และผมเชื่อว่าจะเป็น เพิ่มกระแสความขัดแย้งในการยุบพรรคก้าวไกลขึ้นสู่อีกระดับหนึ่งคือถ้าใครอยู่ในพวกนี้ไม่ใช่พวกกันแล้วก็กฎหมายก็จะเล่นงานถูกไสยศาสตร์กฎหมายเล่นงานแต่ถ้าเป็นอยู่ในเครือข่ายแล้วก็รับการปกป้องคุ้มครองนะครับ เนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายหนักขึ้นไปอีกเพราะโดยกฎหมายเนี่ยนักกฎหมายเขารู้กันแล้วว่าเป็นยังไงนะครับก็นึกดูเราแค่นี้กันแล้วกันว่าคนที่ถูกศาลฎีกาจำคุกนี่นะครับ ผิดหรือไม่ผิดเราเชื่อว่าผิดหรือไม่ผิดเมื่อศาลฎีกาจำคุกและเรื่องที่จำคุกคืออะไรคือเรื่องที่ติดสินบนศาลซึ่งเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะครับการติดสินบนศาลเนี่ยและถูกจำคุกเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงมากอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่คนรู้กันทั้งประเทศ และไม่เพียงแต่ศาลลงโทษแล้วนะครับสภาทนายความซึ่งดูแลมารยาท และจรรยาบรรณของทนายความเขาก็ถอนใบอนุญาตไม่ให้เป็นอย่างผมเป็นทนายความเนี่ย ถ้าไม่มีใบอนุญาตว่าความไม่ได้ คนจะเป็นทนายความได้ต้องมีใบอนุญาตใบอนุญาตต้องรักษามารยาททนายความก็มีข้อมารยาทซึ่งพวกหนึ่งก็คือเขาต้องมีจริยธรรมต้องมีคุณธรรมต้องมีความประพฤติจริยธรรมถูกต้องตามไอ้มารยาทในสังคมตามไอ้กติกาสังคมนะครับพูดง่ายคนชั่วเป็นไม่ได้อะ เพราะ คนที่คุณเศรษฐานำความกราบบังคมทูลว่าคุณสมบัติครบถ้วนเนี่ยแม้สภาทนายความเขายังไม่ให้เป็น และเป็นคนที่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกาศาลสูงสุดที่ทำการในพระปรมาภิไธยเนี่ยพระมหากษัตริย์ชี้ว่าผิดจัดให้ติดคุก6 เดือนมาแล้ว แล้วจะบอกไม่ผิดได้ยังไง และคุณเศรษฐารู้ไม่รู้เพราะรู้เนี่ยการตั้งครั้งแรกจึงไม่ตั้งแต่มาตั้งครั้งที่สอง เพราะเมื่อรู้แล้วเนี่ยก็ต้องถือว่านำความกราบบังคมทูลเท็จใช่ไหมครับ ส่งเสริมให้คนไม่ดีมีอำนาจในบ้านเมืองใช่เปล่า ทำให้คนทั้งหลายนึกถึงเรื่องอะไรนึกถึงพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ 9ที่ท่านทรงพร่ำสอนประชาชนตลอดรัชกาลว่า อย่าส่งเสริมคนไม่ดีให้มีอำนาจในบ้านเมืองจะก่อความวุ่นวายได้ ให้ส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจในบ้านเมือง แล้วการที่นายกเศรษฐาเนี่ยไปนำความกราบบังคมทูลให้ตั้งคนที่ศาลจำคุกเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยอันนี้เรียกว่า ขัดพระบรมราโชวาทไหม ซึ่งมันจะร้ายแรงกว่าการแก้ไขมาตรา 112 ด้วยซ้ำไป แล้วอย่างนี้ถ้าไม่ผิดเนี่ยครับความรู้สึกประชาชนคือคุณมีอำนาจคุณทำอะไรก็ได้คุณทำไปเถอะคุณบอกไม่ผิดและบริสุทธิ์ผุดผ่องคุณทำไปแต่ประชาชนรู้สึกไงอย่างผมนี่คนหนึ่งแล้วนะครับก็เห็นว่าเป็นการตัดสินที่ใช้ไม่ได้กฎหมายนี้ใช้ไม่ได้บ้านเมืองนี้ใช้ไม่ได้เราเชื่อถืออะไรในบ้านเมืองนี้ไม่ได้แล้วเพราะใครมีกำลังก็สร้างกำลังกันเถิด มันก็จะเข้าไปทำนองไอ้มลบทบรรพกิจนะครับ คือเมืองไทยเนี่ยเขามี คำพยากรณ์รัตนโกสินทร์อยู่นะครับไปเขียนไว้ในมูลบทบรรพกิจเนี่ยก่อนเมืองไทยจะชิบหายไววอดจะมีเหตุการณ์สำคัญปรากฏขึ้น ในเพราะเรื่องศาลเนี่ยก็จะมีอย่างนี้เขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับ คดีที่มีคู่คือไก่หมูเจ้าสูภา เจ้าสูภานี่คือสุภาตุลาการนั่นแหละ คดีที่มีคู่คือไก่หมูเจ้าสูภาใครเอาข้าวปลามาใครมาติดสินบนอ่ะเจ้าสูภาก็ว่าดี ที่แพ้แก้เป็นชนะ ไม่ถือพระประเวณี ขี้ช่อคือขนบธรรมเนียมประเพณีกฎหมายไม่นับถือกันแล้ว ขี้ช่อก็ได้ดีใครด่าตีมีอาญา ที่ซื่อถือพระเจ้า ว่าโง่เง่าเต่าปูปลาผู้เฒ่าเหล่าเมธาว่าใบ้บ้าสารยำ ภิกษุสมณะเล่าก็ละพระสัทธรรมคาถาว่าลำนำเที่ยวเล่ล่ำทำเฉโกเนี่ยจะมีเหตุการณ์พวกนี้ปรากฏขึ้นวันนี้เราดูนะครับพระเจ้าเป็นยังไงมั่งไปแสดงอภินิหารในปลุกเสกเลขยันกันบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้ว ในวัดในวาเต็มไปด้วยอะไรต่อมีอะไรที่ไม่ใช่พุทธศาสนาเต็มไปหมด แล้วตอนนี้เข้าธรรมเนียมแล้วครับคดีที่มีคู่คือไก่หมูเจ้าสูภาใครเอาข้าวปลามาเจ้าสูภาก็ว่าดี ที่แพ้แก้เป็นชนะ ที่แพ้แก้เป็นชนะไม่ถือพระประเวณีขี้ช่อก็ได้ดีใครด่าตีมีอาญาใครไปทักท้วงอดีตหาว่าละเมิด เอาจำคุกเลย
อาจารย์คำถามนี้คำถามสุดท้าย 31 สิงหาคมนี้คุณทักษิณพ้นโทษที่ทางการเมืองเปลี่ยนไหมในมุมอาจารย์
คือไม่แน่ว่าจะพ้นโทษหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้กำลังมีการตั้งข้อกล่าวหาเตรียมการจะให้เพิกถอน ขอเพิกถอนการพระราชทานอภัยโทษนะครับ ตอนนี้มีการเตรียมการมีการเคลื่อนไหวกันอยู่นะครับพวกคุณอาจจะไม่รู้แต่ผมนี่ได้ยินแล้ว มีผู้ไปเคลื่อนไหวเพื่อจะขอให้เพิกถอน การพระราชทานอภัยโทษที่เหลือ8 ปีเหลือ1 ปีนะครับ โดยอ้างเหตุผลว่าการนำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยผิดกฎหมาย คือการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยปกติก็มีกฎหมายอยู่นะครับ ว่าการขอพระราชทานอภัยโทษต้องทำยังไงต้องเริ่มอย่างไร โดยสรุปก็คือว่า กรณีจะขอพระราชทานอภัยโทษต้องโทษตามคำพิพากษาอยู่ นะครับ และมีการขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์โดยมีขั้นตอนคือ1ต้องไปยื่นเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษ และกรมราชทัณฑ์เนี่ยจะเป็นเจ้าของเรื่อง ที่ต้องสำรวจข้อเท็จจริงตรวจสอบข้อเท็จจริงและทำรายงานว่า เรื่องนี้เป็นมาอย่างไงสมควรจะได้รับพระราชทานอภัยโทษหรือไม่ กรมราชทัณฑ์ก็ทำเรื่องแล้วก็ต้องเสนอกระทรวงยุติธรรม กระทรวงยุติธรรมก็นำเรื่องเข้าคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีมีมติแล้วเนี่ยจึงทำเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษ แต่ปรากฏเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ผ่านกระบวนการเหล่านี้ เรื่องทั้งหมดยื่นต่อรองนายกวิษณุ และในวันเดียวเนี่ยก็ส่งเข้าขอพระราชทานอภัยโทษเลย ถึงนายวิษณุเนี่ยไปเดินไปตรวจงานที่กรมราชทัณฑ์เองไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้กำลังมีผู้ตั้งข้อกล่าวหาว่านี่เป็นครั้งแรกนะที่มีคนพูดเนี่ย ว่ากระบวนการในการขอพระราชทานอภัยโทษนี้ผิดกฎหมาย เมื่อผิดกฎหมายผิดระเบียบผิดขั้นตอนเนี่ยก็สามารถเพิกถอนเสียได้ถ้าเพิกถอนคุณทักษิณก็ ที่รับพระราชทานเหลือ1 ปีก็กลับไป8 ปีตามเดิมนี่เขากำลังจะเล่นอันนี้กันอยู่
ค่ะ
คุณทักษิณอาจจะได้แก้วเรื่องนี้ด้วยก็ได้หรืออาจจะได้แก้วเรื่องอื่นก็ได้ท่านเลย ขอเดินทางไปต่างประเทศซะก่อนครับ
อาจารย์อ๋อคืออาจจะกลัวเรื่องนี้เหรอคะ
ครับแต่เรื่องนี้คุณทักษิณคงจะรู้แล้วแหละเพราะผมยังนายไพศาลเป็นชาวบ้านเดินข้างถนนยังรู้เลยว่าเขาจะทำอย่างนี้กัน
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้มันก็มีเหตุมีผลนะครับ
ค่ะ
และถ้ามันทำขึ้นมาเนี่ยมันก็ยุ่ง และตอนนี้เห็นไหมครับเริ่มมาจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนใช่ไหมครับ
ที่เอามา
ว่าการที่ ไปเอาไปตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนั้นก็ผิดกฎหมายผิดระเบียบอยู่แล้วละเมิดสิทธิคนอื่นและมีมติไปแล้วส่งให้ปปช.อีกคดีปปช.ก็จะมาอีกมันคุณทักษิณวิบากกรรมยังยาวมาก วันที่จะว่าจะพ้นโทษวันสิ้นเดือนนี้หรือไม่เนี่ยให้ระวังให้ดีนะครับอาจจะนอกจากไม่ถูกพ้นโทษแล้วเนี่ยจะมีการฟื้นเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษว่าผิดกฎหมายผิดขั้นตอนผิดระเบียบขึ้นมาอีก และจะต้องกลับไปลงโทษ8 ปีเหมือนเดิมแล้วจะยุ่ง
แล้วถ้าเกิดว่า8 ปีสมมติคุณทักษิณต้องโดน8 ปีจริงๆรัฐบาลนี้นะคะเอาไงต่อดีอาจารย์
ก็เนี่ยใครจะไปรู้มันอะไรจะเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่กล้าคิดอ่านกฎหมายนะครับเพราะที่อ่าน ถืออ่านกฎหมายมาอ่านมันไม่เป็นไปตามนั้นนาทีหนึ่งมันมีอภินิหารบ้าๆบอๆมาจากไหนก็ไม่รู้